นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
จุดเริ่มต้นของโอกาส OR
บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Investment Minute นาทีลงทุนครับ วันนี้เจอกันอังคาร 28 พฤษภาคม 2567 นะครับ อยู่กับเรา 2 คน ผมตรวจสุทธิวัฒน์พร้อมด้วยคุณนุ้ยสุตาครับ วันนี้เช่นเคยครับ
ค่ะ
เฟซบุ๊ก Live เข้ามาคุยกันกับนาทีลงทุนเราแชร์ผ่านเซ็ตโซเชียลมีเดีย ถ้าใครอยากติดตามบทวิเคราะห์บริษัทจดทะเบียนต่างๆ ติดตามได้ผ่านทาง settrade.com รวมทั้ง Settrade Club นะครับ ตลาดหุ้น Wall Street ปิดทำการเมื่อคืนนี้นะครับ เนื่องในวัน Memorial Day หรือว่าวันทหารผ่านศึก ไม่แน่ใจว่าบ้านเราเนี่ยจะเป็นยังไงต่อ เพราะเมื่อวานนี้มูลค่าการซื้อขายไม่ค่อยคึกคัก
อืม เบาบางเลยค่ะ
ค่อนข้างเบาบางนะครับ แล้วก็บวกเล็กน้อย ส่วนบ้านเราก็มีเรื่องของการเดินหน้าทางเศรษฐกิจด้วย
อืม
โดยเฉพาะวันนี้ประชุมครม.ใช่ไหม
ค่ะ
ดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะฮะ โครงการนี้กรอบวงเงิน 122,000 ล้านจะเข้าที่ประชุมครม.นะครับ รวมถึงเรื่องของการพิจารณารายจ่ายประจำปีงบ 67 ด้วยหลังจากเมื่อวานนายกเรียกหารือเรื่องงบประมาณที่มาของงบจะมาจากรายได้เพิ่มของรัฐบาล 10,000 ล้าน ซึ่งส่วนนี้ได้รับการยืนยันว่าไม่ได้มาจากการรีดภาษีเพิ่มหรือเขาเรียกว่าถอนขนห่าน
ค่ะ
ไม่ได้มาจากส่วนภาษีนะฮะ แต่เป็นรายได้ที่รัฐบาลมีอยู่แล้ว อันนี้ที่ประชุมครม.เศรษฐกิจเมื่อวานนี้ที่ส่งสัญญาณออกมานะครับ แล้วก็จะทำงบขาดดุลอีก 112,000 ล้าน ซึ่งต้องปรับแผนการคลังระยะปานกลางตั้งแต่ปี 67 ไปจนถึงปี 71 ครับ ส่วนทางสภาพัฒน์ก็เปิดเผยหนี้สินครัวเรือนไตรมาส 4/66 นะครับ มูลค่า
น่าจะเป็นเรื่องของตัว
16.4 ล้านล้านครับ
ลง
ขยายตัว
แง่ของ seasonal มากกว่า
3% ชะลอตัวลงจากไตรมาสก่อนหน้า
นะครับ แต่เท่าที่ดูนะครับการทำงานในสาขาเศรษฐกิจสำคัญสำคัญก็ยังคงเพิ่มขึ้นอยู่
3.4% สัดส่วนต่อ GDP อยู่ที่ 91.3% เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับหนี้ครัวเรือนขยายตัวชะลอลงเกือบทุกประเภทสินเชื่อ
การลดลงนี้ก็เพิ่งลดลง
ยกเว้นสินเชื่อบัตรเครดิต
ครั้งแรกในช่วงตั้งแต่
สินเชื่อส่วนบุคคล
ไตรมาส 1ปี
ส่วนสินเชื่อยานยนต์นี้หดตัวนะฮะความสามารถในการชำระหนี้ของครัวเรือนก็ด้อยลงทุกประเภทนะครับหนี้
65นะครับที
เรื่อง
เสียของแบงก์พาณิชย์ก็คิดเป็น
ผู้สมัครว่างงานค่ะเห็นเพิ่มขึ้นจาก 2 ล้านเป็น 3.7 ล้านคนนะคะ
2.88% ของสินเชื่อรวมเพิ่มขึ้น
ในกลุ่มนี้มันหมายถึงกลุ่มที่
2.79% ในไตรมาสก่อนหน้า และหนี้ที่น่าเป็นห่วงคือหนี้บัตรเครดิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
มีงานทำแต่ชั่วโมงการทำงานหรือว่ารายได้เงิน อันนี้มันน่ากังวลไหมคะเพิ่มขึ้น 81%
ทุกวันนี้ยังคงมีการผ่อนผ่านบัตรเครดิตแล้วก็ได้ส่วนลดด้วยนะฮะ
คือ
ค่ะ
ขณะเดียวกันสภาพัฒน์ก็ระบุว่า
ผู้สมัครว่างงานเนี่ยถ้าตามนิยามนะครับดูในภาค
มีการเสนอภาครัฐนะครับเร่งผลักดันนโยบายส่งเสริมการมีลูกครับ
คือ กลุ่มที่มี งานทำ
มีเป้าหมายไปที่คนมีคู่เพื่อแก้ปัญหาเด็กน้อยพร้อมสนับสนุนการมีคู่ของคนไทยหลายแนวทางเช่น
ประมาณ 10-20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ในภาคเกษตรแล้วก็ 10-24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ใน ภาคเกษตร
แมทชิ่งคนโสดเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ภาครัฐจะต้องลุกขึ้นมาพัฒนาแพลตฟอร์มจับคู่ไหมส่งเสริม
ไอ้กลุ่มที่เพิ่มขึ้นตรงนี้
work life balance นะครับเพื่อให้คนโสดมีเวลาทำกิจกรรมได้เจอคนที่น่าสนใจมากขึ้น ก็ถือว่าเป็น ภาวะสังคมไทยที่ต้องติดตามเพราะมีผลกระทบต่อเรื่องของประชากรแล้วก็เศรษฐกิจด้วยนะ
ค่ะพยายามจะแก้ไขปัญหาในหลายมิติเลยนะคะซึ่งการประชุมนะคะเมื่อวานนี้ค่ะที่พูดถึงการประชุมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจจากทางด้านของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะคะได้ไปเป็นประธานในการประชุมก็จะมีทั้งกระทรวงการคลังกระทรวงเกษตรกระทรวงพลังงานกระทรวงการท่องเที่ยวกระทรวงอุตสาหกรรมเข้าร่วมและมีผู้ว่าแบงก์ชาตินะคะมีสำนักงบประมาณมีสสคแล้วก็ BOI ร่วมประชุมรวมถึงสภาพัฒน์ด้วยค่ะโดยมองว่าไทยเรายังเผชิญปัญหาหลายด้านทั้งเศรษฐกิจโลกชะลอตัวกระทบการส่งออกกำลังซื้อประชาชนอ่อนแอหนี้ครัวเรือนสูงปัญหา NPL นะคะหนี้เสียด้วยก็ส่งผลให้เกิดการกระทบกันนะคะในเรื่องของการพัฒนาและว่าฟื้นตัวของเศรษฐกิจมีวิธีที่จะต้องคุยกันหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาทางคุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีคลังบอกว่า GDP ของประเทศเพื่อนบ้านดูแล้วเขาเติบโตประมาณร้อยละ 4-6 ดังนั้นไทยเราต้องผลักดันค่ะให้เติบโตได้มากกว่าร้อยละ 2.5 ในปีนี้มาตรการระยะสั้นจะเติมเงินทุนให้กับรายย่อยผู้ประกอบการเพื่อที่จะเพิ่มกำลังการผลิตนะคะภาคอุตสาหกรรมจากร้อยละ 57-64 เป็นร้อยละ 70ให้เกิดการจ้างงานต่อด้วยให้มีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นผ่านโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนะคะจะนำบสย.มาค้ำประกันการกู้เพื่อเติมแหล่งเงินทุนให้กับผู้ประกอบการ SME นั่นเองค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามความเคลื่อนไหวตลาดหุ้นรอบโลกกันใน Market Update ค่ะ
Market Update นะครับฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ Wall Street สินค้าโภคภัณฑ์ทองคำน้ำมันปิดทำการเมื่อคืนนี้นะครับเนื่องจากวัน Memorial Day ดังนั้นมาเช็คฝั่งตลาดหุ้นยุโรปกัน ในส่วนของอังกฤษก็ปิดทำการเช่นเดียวกันฟุตซี่ร้อยนะครับ DAX เยอรมนี CAC 40 ฝรั่งเศสสามารถบวกได้นะครับก็บวกขึ้นมาอยู่ในกรอบนะครับอย่างทาง DAX เยอรมนีบวกมา 81.34 จุด CAC 40 บวกมา 37.52 จุดด้วยกัน ภาพรวมตลาดหุ้นยุโรปปรับบวกขึ้นเล็กน้อยครับหลังจากผลตอบแทนพันธบัตรลดลงท่ามกลางสัญญาณที่บ่งชี้ว่า ECB เตรียมที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยแม้ว่าการซื้อขายเป็นไปอย่างเบาบางก็ตามเพราะว่าตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็อังกฤษปิดทำการวันหยุดนะครับตลาดหุ้นลอนดอนปิดทำการเพราะว่าเป็นวันหยุดธนาคารนั่นเองครับ ส่วนทาง ECB ตอนนี้มีการประเมินว่า ECB มีแนวโน้มที่จะปรับลดดอกเบี้ยลงเนื่องจากเงินเฟ้อชะลอตัวลงนะครับสิ่งที่ต้องจับตาต่อในฝั่งของยูโรโซนเดี๋ยวตัวเลข CPI เดือนพฤษภาคมจะออกมาวันศุกร์นี้นะครับพร้อมๆกับลุ้นข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐที่จะออกมาวันศุกร์เช่นเดียวกันส่วนทางเยอรมนีสเปนแล้วก็ฝรั่งเศสจะมีการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อในสัปดาห์นี้ด้วยครับ ส่วนตลาดน้ำมันกันบ้างครับถึงแม้ WTI จะปิดก็ตามนะครับแต่ว่า Brent แล้วก็ดูไบมีราคาให้ติดตามกันฝั่งของ Brent เองบวกขึ้นมาเหรียญถ้วนนะฮะกับฝั่งของดูไบบวกขึ้นมา81เซนต์นะฮะต่อบาร์เรลด้วยกันภาพรวมน้ำมันตลาดโลกปรับตัวขึ้นนะครับจากเรื่องของ ความต้องการของน้ำมันก่อนหน้านี้น้ำมันเนี่ยปรับตัวย่อลงมาพอสมควรนะครับแต่ข้อมูลเศรษฐกิจที่ออกมาที่บ่งชี้ว่าน่าจะทำให้ความต้องการการใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นก็ดันให้น้ำมันปรับตัวบวกได้แต่ต้องรอดูฝั่งของ WTI ว่าเปิดมาแล้วจะสามารถบวกได้ตาม Brent แล้วก็ฝั่งดูไบหรือเปล่านะครับส่วนราคาทองคำกันบ้างครับคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ปรับตัวผันผวนแล้วก็พักตัวสักระยะนะครับแต่พอมาเช้านี้ล่าสุดบวกขึ้นมา100 บาทต่อบาททองคำทองคำแท่งขาวที่บาทละ 40,750 บาททองรูปพรรณ 41,250 บาทต่อบาททองคำนะครับตามฝั่งของทองต่างประเทศด้วยนะครับคุณผู้ชมครับขณะเดียวกันค่าเงินบาทเปิดตลาดมาเช้านี้ครับ36 บาท 57 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับเป็นการเปิดในระดับที่แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยเพราะว่าฝั่งของดอลลาร์อ่อนค่านั่นเองนะฮะหลังจากยูโรทยอยกลับมาแข็งค่าตามภาวะการเปิดรับความเสี่ยงของตลาดฝั่งยุโรปนั่นเองนะครับทางกรุงไทย Global Market ให้กรอบการเคลื่อนไหวเงินบาทอยู่ที่36 บาท 50 สตางค์ถึง36 บาท 70 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับ ส่วนหุ้นเอเชียเช้าวันนี้ครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มกันที่นิกเกอิกันก่อนเลยนะครับฝั่งของนิกเกอิเป็นการย่อลงไป 116.75 จุดนะครับลงไปคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 0.30% ดัชนีอยู่ที่ 38,783 จุดด้วยกันนะครับอันนี้คือฝั่งของเอเชียเช้าวันนี้ปัจจัยที่ต้องติดตามครับโดยเฉพาะการที่ผู้นำจีนครับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมีข่าวว่าจะมีการจัดตั้งกองทุนที่เรียกว่า Big Fund นะฮะ Big Fund สนับสนุนอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ครับหลังจากสหรัฐเนี่ยใช้มาตรการควบคุมการส่งออกเซมิคอนดักเตอร์ในช่วง 2 ปีทำให้จีนอาจใช้เซมิคอนดักเตอร์ ของทางบริษัทสหรัฐเพื่อเพิ่มศักยภาพทางการทหารนั่นเองขณะเดียวกัน China Media Group ครับก็ระบุว่ารัฐบาลจีนได้ออกมาตรการฟื้นฟูอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมหลายรายการในเดือนนี้นะครับรวมไปถึงธนาคารกลางจีนด้วยนะครับที่จัดหาวงเงิน 40,000 กว่าล้านดอลลาร์นะครับให้กับรัฐบาลท้องถิ่นเป็นทุนในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ค้างสต็อกนั่นเองซึ่งทาง JP Morgan เชื่อว่ามาตรการนี้ครับจะช่วยหนุนตลาดหุ้นให้ดีดตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งนั่นเองครับฝั่งของตลาดหุ้นจีนก็ตอบรับข่าวนี้ไปมากพอสมควรเลยนะครับแล้วก็นับตั้งแต่ปี 67 ดัชนีโดยรวมสำหรับ CSI 300 ซึ่งเป็นตลาดหุ้นจีนเนี่ยนะครับก็ทะยานขึ้นสูงสุดในรอบ 8 เดือนและนับตั้งแต่ปี 67 เลยพุ่งขึ้นไป 4.9% ด้วยกันนะครับขณะเดียวกันครับมีข้อมูลจากทางฝั่งของ ญี่ปุ่นด้วยนะครับกระทรวงการคลังของญี่ปุ่นออกมาระบุวันนี้ครับว่าสินทรัพย์ต่างประเทศสุทธิของญี่ปุ่นปรับตัวสูงขึ้นเป็นระดับสูงเป็นประวัติการณ์ถ้าเทียบเป็นดอลลาร์สหรัฐก็อยู่ที่3ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 66 ซึ่งเพิ่มขึ้นติดต่อกันเป็นปีที่ 6 เพราะว่าเยนอ่อนค่าครับแล้วก็การซื้อกิจการในต่างประเทศก็ได้เพิ่มมูลค่าสินทรัพย์ต่างประเทศของทางญี่ปุ่นนะฮะด้วยเหตุนี้เองก็ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยยังคงเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของโลกดังเดิมนะครับตามมาด้วยเยอรมนีรวมถึงจีนนั่นเองอันนี้เป็นข้อมูลณสิ้นปี 66 นะครับ ภาพตลาดยังคงต้องจับตาเพราะมีนิกเกอิย่อไปแต่ว่าตลาดอื่นสามารถบวกได้นะครับทีนี้ดูปัจจัยบวกปัจจัยลบที่เราให้น้ำหนักกันวันนี้กันบ้างครับฝั่งของปัจจัยบวกครับครม.เศรษฐกิจที่สั่งทุกหน่วยงานเสนอแผนในการกระตุ้นเศรษฐกิจและเห็นวงถกมีผู้ว่าแบงก์ชาติไปด้วยนะครับส่วนทางรัฐบาลก็ปรับงบปี 67 ด้วยตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกเล็กน้อยส่วนปัจจัยลบครับหนี้ครัวเรือนแล้วก็เรื่องของแรงงานไทยที่ขาดคุณภาพกับเรื่องของประชากรที่จะรองรับโครงสร้างทางแรงงานและตอบโจทย์ทางเศรษฐกิจหรือเปล่าอันนี้เป็นปัจจัยที่อยากให้คุณผู้ชมติดตามกันต่อนะครับส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันบ้างครับบ้านเราเปิดทำการแต่มูลค่าการซื้อขายค่อนข้างเบาบางนะครับ 34,600 กว่าล้านดัชนีอยู่ที่ 1,366.37 จุดบวกขึ้นมาไม่ถึง 2 จุดด้วยกันมูลค่าการซื้อขายสุทธิรายกลุ่มครับเมื่อวานนี้ต่างชาติขายสุทธิหลักพันล้านเลยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นกองทุนบัญชีโบรกเกอร์แล้วก็ฝั่งของรายย่อยที่ซื้อสุทธินะฮะส่วน program trading ครับ program trading เนี่ยมีการขายสุทธิออกมา 1,135 ล้านด้วยกันสำหรับตัวเลขเมื่อวานนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับถ้าตลาดหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะครับยังคงนำโด่งมาด้วยตัวนี้เลยครับ Next นะฮะบวกขึ้นมา 12 สตางค์ต่อหุ้นนะครับปตท.ย่อลงไป 25 สตางค์ True บวกขึ้นมา 50 สตางค์นะฮะ EA บวกขึ้นมา 20 สตางค์รวมถึง CPF ก็เข้ามาติด 5 อันดับแต่ว่าราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะนี่คือภาพตลาดของเมื่อวานครับ
ดูการเปิดเผยผลกำไรของบริษัทจดทะเบียนกันหน่อยนะคะ ทางคุณแมนพงษ์เสนานรงค์รองผู้จัดการหัวหน้าสายงานผู้ออกหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เปิดเผยถึงบริษัทจดทะเบียนจำนวน 816 บริษัท คิดเป็น 98.31% จากทั้งหมด 830 บริษัทรวมทั้งเซ็ตแล้วก็
ไม่ได้มี policy maker
MAI นะคะที่ส่งงบการเงินไตรมาส
ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้น การจัดงานในวันนี้จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นการรวมตัวกันของภาคเอกชนใน
1 ปีนี้ พบว่าบจ. รายงานกำไรสุทธิ 646 บริษัท
กลุ่ม
คิดเป็น
ไม่ว่าจะเป็นบริษัทจดทะเบียน
79.17% นะคะของบริษัทที่นำส่งงบการเงินทั้งหมดรวมแล้วค่ะบจ.ในเซ็ตนั้นมียอดขาย
บล.
4.39 ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้น 4.6% ต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้น 3.1% ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารเพิ่มสูงขึ้น 6.8% ทำให้บจ.มีกำไรจากการดำเนินงานนะคะ อยู่ที่ 4.66 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 14.2% กำไรสุทธิ 2.64 แสนล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้น 1.7% ฐานะการเงินของกิจการณสิ้นเดือนมีนาคม 67บจ.ไทยมีอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนนะคะ DE ratio อยู่ที่ระดับ 1.52 เท่า อันนี้ไม่รวมอุตสาหกรรมการเงินค่ะ ภาพรวมถือว่าผลประกอบการดีขึ้นจากการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยว ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวจึงมีกำไรดีขึ้นนะคะ ต่อกันที่บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI กันเลยนะคะ ไตรมาส 1 ปีนี้ค่ะ ยอดขายรวมเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน อยู่ที่ 54,030 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 9.2% ต้นทุนการผลิตค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารก็เพิ่มขึ้น 6.7 และ 6.4% ตามลำดับ ทำให้มีกำไรจากการดำเนินงาน 5,259 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 40.2% กำไรสุทธิ 4,607 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 1.2% คุณประพันธ์เจริญประวัติผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ MAI บอกว่าภาพรวมแล้ว
เป็นลูกค้าของบสย
ตลาด
เนี่ย
MAI นั้นบริษัทจดทะเบียนมียอดขายที่เติบโตขึ้นนะคะเพราะว่า
คือถ้าสามารถที่จะเข้ามาอยู่ใน Live Platform นะครับ ได้องค์ความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจ
ช่วยกันพยายามควบคุมต้นทุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร
องค์ความรู้ในการเตรียมตัวแล้วก็เตรียมความพร้อม
หลายกลุ่มเนี่ยกำไรเติบโตนะคะเช่นกลุ่มอาหารธุรกิจการเงินสินค้าอุตสาหกรรม
ในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ใน Live Platform เนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง
กลุ่มก่อสร้างแล้วก็กลุ่มบริการด้วยค่ะ
ยกตัวอย่าง 3โปรเจกต์ของเราเนี่ยเรามีโปรแกรมที่ชื่อว่า
ส่วนภาพรวมตลาดหุ้นวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ คุยกันต่อกับทางคุณสุเชษฐ์สุขแท้ครับ รองกรรมการผู้จัดการบล. ASL คุยกันนะฮะ สวัสดีครับพี่สุเชษฐ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณตัวครับคุณนุ้ยครับสวัสดีครับสวัสดีท่านฟังท่านชมครับทาง
ครับตลาดวันนี้ยังไงดีครับ
ASL มองตลาด ว่าตลาดนั้นยังไม่สามารถพ้นระดับ 1370 ถึง 1375 ได้
ครับ
นะครับยังเป็นลักษณะทรงตัวด้านข้างวันนี้ตลาดในต่างประเทศค่อนข้างดีหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นแนวทดสอบเมื่อวานปิดอยู่ที่ 1366 นะครับวันนี้คงเป็นทดสอบระดับ 1370 อันแรกก่อนแล้วก็
ค่ะ
1375 ถ้าดีมากๆเนี่ยตลาดจะต้องเหนือกว่าระดับ 1,400 ให้ได้นะครับแต่ก็คงจะต้องหวังว่า 1380 1385 ให้ถูกทำลายก่อนนะครับตัวหุ้นครับวันนี้เนื่องจากราคายางในต่างประเทศนะครับราคายางในต่างประเทศค่อนข้างดีครับในสิงคโปร์ในญี่ปุ่นค่อนข้างดีวันนี้เอาหุ้นเนอร์ฮะเนอร์ NER เนอร์นะครับปิดไปอยู่ที่5.70
ค่ะ
บาท นะครับแนวรับจุดที่อยู่ที่ระดับ5.40 บาทครับจุดต้านอยู่นั้น5.75 บาท หรือสูงสุดจะประมาณ6บาทนะต้าน6บาทนี่แข็งแรงมาก เนื่องจากตัวยางเป็นลักษณะการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นกลุ่มยางไม่ว่าจะเป็นตัวสีตังนะครับตัวทีรับอาจจะลำบากหน่อยนะครับแล้วก็ตัว STGT อาจจะเป็นลักษณะการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นแต่เนอปลอดภัยกว่าเนื่องจากผลการงานเนอออกมาดีด้วยนะครับตัวที่2ครับ
ค่ะ
CRC ครับ ตัวนี้เนี่ยสายสัญญาณทางเทคนิคนั้นจ่อคุมอยู่ที่ระดับ32บาทเป็นจุดรับที่สำคัญนะครับในแง่ของอ่อนตัวลงมาถ้าเล่นเคยเล่นอยู่ระดับ31บาทถึง31บาท50สตางค์แต่ขณะนี้เนี่ยอยู่ที่32บาท25แนวต้านนั้นวางตำแหน่งไว้ระดับราคา34บาท50สตางค์หรือขยับขึ้นจาก34บาทจะไปอยู่บริเวณ36บาทครับตัวที่3นั้นเป็นหุ้น PTTGC ตัวนี้มีสายสัญญาณที่มีการ reverse กลับนะหลังจากที่อ่อนตัวลงมาปิดไปอยู่ที่37บาท50สตางค์ครับแนวรับอยู่ที่แนวรับสำคัญเนี่ยอยู่35บาท50สตางค์แนวต้านนั้นอยู่ที่ระดับใกล้ๆ40บาทครับเป็นแนวต้านตัวต่อไปเป็น
ค่ะ
CPN ครับหุ้นตัวนี้เนี่ยสายสัญญาณถูกทุบลงมาอ่อนตัวลงมาถึงระดับ60บาท59บาท75สตางค์เป็น ตัวที่มีลักษณะอ่อนตัวครับเพราะนั้นเล่นลักษณะของ CPN นั้นเล่นลักษณะของการ rebound
อืม
58 บาท 50 สตางค์ครับแนวต้านนั้นอยู่ที่ระดับ 62 บาททะลุ 62 บาทขึ้นไปแนวต้านทีหนึ่งคือ 65 บาทครับแล้วตัวสุดท้ายเป็น OSP ครับ
ค่ะ
หุ้นตัวนี้เนี่ยจ่ออาการในแง่ของการยืนทรงตัวที่ระดับ 21 บาท 60 สตางค์ 21 บาท 70 สตางค์อยู่ตรงเนี้ยนะฮะเพราะนั้นจุดรับที่สำคัญคือ 21 บาท 50 สตางค์ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าสามารถทะลุผ่านรุ่นมีลักษณะการเก็บสะสมครับ
ครับ
21 บาท 60 21 บาท 70 80 เนี่ยถ้าทะลุผ่านไปได้ 22 บาทเป็นแนวต้านแล้วก็ 22 บาท 50 จะเป็นนิวไฮใหม่กลับไปที่ระดับ
ค่ะ
23 บาท 24 บาทครับนั่นคือหุ้นที่มีลักษณะ
ค่ะ
ขยับในทิศทางนี้เพิ่มขึ้นเด่นมากนั้นตอนนี้ต้องยอมรับว่ายางเด่นนะครับเพราะว่าในต่างประเทศราคายางขึ้นนะครับแล้วก็หุ้นที่มีลักษณะการ
ค่ะ
rebound คือ OSP ครับผมครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณครับพี่สุเชษฐ์ครับ
ได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดี
ขอบคุณ
สวัสดี
ค่
ครับสวัส
ครับ
ะ
ดีครับให้ไป5ตัวนะครับเด่นสุดคือเนอร์ครับแล้วก็มี
ค่ะ อืม
CRC PTTGC CPN แล้วก็โอสถสภา OSP นั่นเองครับ
ค่ะพักกันครู่เดียวช่วงหน้านะคะพูดคุยกันทำธุรกิจที่เรายังมุ่งเน้นการช่วยสังคมนะคะมุ่งสู่สังคมสีเขียวอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับในงาน Earth Jump 2024 The Age of Action นะครับทุกภาคส่วนได้ร่วมมือกันสู่สังคมสีเขียวนะครับทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะครับโดยทางนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินเองระบุครับว่าอยากให้สถาบันการเงินสนับสนุนพลังงานสะอาด Solar Roof และ EV ออกหุ้นกู้ส่งเสริมความยั่งยืนตราสารหนี้สีเขียวและมีการหารือกับตลาดหลักทรัพย์ส่งเสริมธุรกิจสีเขียวที่เข้ามาจดทะเบียนนะครับเพราะว่าตลาดทุนมีส่วนสำคัญในการพัฒนาสังคมโลกสีเขียวครับขณะที่ทางธนาคารกสิกรไทยก็วางแผนที่จะสนับสนุนสินเชื่อและเงินลงทุนเพื่อความยั่งยืนนะครับมียอดสะสมปี 2565 ถึงปี 2566 รวม 73,397 ล้านบาทนะครับและคาดว่าปีนี้จะมียอดสะสมรวมเป็น 100,000 ล้านบาทด้วยกันครับ ส่วนทางดร.คงกระพันธ์อินทรแจ้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนกล่าวว่าปตท.มีความมุ่งมั่นให้ความสำคัญกับความยั่งยืนนะครับสร้างความสมดุลทั้งด้านเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมที่สามารถแข่งขันได้ครับตั้งเป้าที่จะแข็งแรงไปร่วมกับทางสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกนะครับดังนั้นปตท.ในฐานะองค์กรใหญ่จึงไม่ได้ช่วยเฉพาะตัวเองเท่านั้นแต่มีหน้าที่สร้างอีโคซิสเต็มให้เป็นสังคมคาร์บอนต่ำโดยปตท.กำหนดเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 เร็วกว่าเป้าหมายของประเทศด้วย 3 แนวทางครับทั้งการปรับพอร์ตธุรกิจให้คาร์บอนไดออกไซด์ต่ำลงเพิ่มสัดส่วนการลงทุนโดยมุ่งธุรกิจพลังงานสะอาดการเพิ่มปริมาณการดูดซับก๊าซเรือนกระจกจากชั้นบรรยากาศด้วยวิธีทางธรรมชาติเช่นร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆปลูกป่าครับและ 3 การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในกระบวนการผลิตให้ได้สูงสุดเช่นการดักจับและกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์หรือ Carbon Capture and Storage หรือ CCS ครับ
การที่จะทำเรื่องนี้ให้ได้ยั่งยืนเนี่ยนะครับเราก็ต้อง balance ใช่ไหมครับคือปตท.เนี่ย อาจจะเป็นองค์กรใหญ่นะครับแต่หน้าที่ของปตท.ไม่ได้ช่วยแต่ตัวเองนะครับอย่างที่ท่านนายกพูดเมื่อเช้าเนี่ยเราก็ต้องมีหน้าที่ สร้าง Ecosystem นะฮะโดยเฉพาะยิ่งในประเทศไทยเนี่ย ที่จะเอื้ออำนวยให้เราร่วมกัน decarbonize ได้นะครับ คือถ้าเราดูบริบทหรือว่าดู operation ของแต่ละธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็น manufacturing อย่างโรงงานต่างๆหรือว่าเป็น SME เป็นธนาคารเป็นทุกๆธุรกิจเนี่ยนะครับมันมีองค์ประกอบที่จะต้อง ปรับตัวเรานะฮะให้ลดคาร์บอนเนี่ยอยู่3เรื่องนะครับอย่างปตท.เองเนี่ยณบริษัทในกลุ่มนะครับก็ตั้งเป้านะครับว่าปตท. Net Zero ในปี 2050 นะครับก็ต้องเร็วกว่าประเทศจะได้ดึงค่าเฉลี่ยนะครับแต่ว่าการที่จะลด ให้เป็น Net Zero ได้เนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าเราจะต้อง ปิด operation บางอย่างหรือลดให้มันเป็นศูนย์ทุกเรื่องนะครับมันทำได้3เรื่องนะฮะซึ่ง องค์ความรู้เนี่ยก็สามารถไป apply ไปใช้ประโยชน์ได้กับทุกๆองค์กรนะครับ
และในกิจกรรมบริษัทจดทะเบียนพบนักลงทุนนะครับทางผู้จัดการฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์ปตท.คุณธนพลประภาพันธ์ก็ให้มุมมองแล้วก็ทิศทางการคาดการณ์ผลการดำเนินงานในไตรมาส 2 ปี 2567 นะครับโดยระบุว่าจะเติบโตต่อเนื่องขึ้นอยู่กับเรื่องของราคาผลิตภัณฑ์ในตลาดโลกด้วยไม่ว่าจะเป็นราคาก๊าซธรรมชาติราคาน้ำมันดิบและปิโตรเคมีนะครับซึ่งคาดว่าจะมีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้นคาดว่าราคาน้ำมันดิบไตรมาส 2 จะอยู่ที่เฉลี่ย 82-92 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะครับค่าการกลั่นอ้างอิงสิงคโปร์คาดว่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.7-5.7 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลทั้งนี้ครับธุรกิจก๊าซคาดว่าต้นทุนจะปรับตัวลดลงจากปีก่อนครับและไตรมาส 1 ปี 67 จาก Spot LNG นำเข้ามีราคาลดลงมานะครับทำให้ราคาต้นทุนก๊าซโดยรวมคาดว่าปรับตัวลงอย่างไรก็ตามครับยอมรับว่าอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องของการปรับโครงสร้างราคาก๊าซของประเทศที่มาใช้ราคา Single Pool Gas Price ที่นำก๊าซจากทุกแหล่งทุกสัญญาเนี่ยนะครับทั้งระยะสั้นระยะยาวมาเป็นราคาเดียวกันครับ
ค่ะและในงานเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม ก็จะมีสื่อมวลชนนะคะไปร่วมงานแล้วก็ติดตามข่าวกันด้วย ซึ่งทางสื่อมวลชนนะคะก็ได้พูดคุยกับทางผู้บริหารของกสิกรไทยนะคะท่านได้พูดถึงการที่กสิกรไทยในฐานะผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ค่ะฟ้องร้องให้ Stark ซึ่งผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้4รุ่นวงเงินกว่า 315 ล้านบาท ให้ใช้หนี้ว่าเป็นกระบวนการปกติเพื่อช่วยเหลือผู้ถือหุ้นกู้ ส่วนการช่วยเหลือสภาพคล่องให้กับ Stark นั้น ขอดูแผนฟื้นฟูก่อน ซึ่งหนี้ Stark เป็นลูกหนี้ NPL นะคะ
ครับ
ธนาคารก็ตั้งสำรองครบแล้ว 100% ถือว่าเป็นการอัปเดตสถานการณ์ของหุ้นกู้ Stark ด้วยค่ะ
ใช่ครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาของนาทีลงทุนนะครับเราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนลาไปพร้อมกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ